สวัสดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสักครู่นะ
เปิดไมค์ก่อนครับครู
ขอบคุณมากแม่ในห้องนี่ช่างน่ารักจริง take care ดูแลตลอด
อ๋อเหมือนว่าจะถ้าถ้า iPad ขึ้นโปรเจคเตอร์จะแชร์จอไม่ได้นะครับ
ใช่ ถูกต้อง จะทำยังไงดี
ต้องใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเข้าอ่ะครับ
ลืมเลยอะ เมื่อวานครูก็ใช้โน้ตบุ๊กนะ แต่วันนี้ยังไม่ทันเปิดโน้ตบุ๊กมันจะเสียเวลา มันจะเสียเวลาเยอะเลยแหละนะคะ จะทำยังไง
ไม่งั้นก็ให้คนที่ออนไลน์เข้ามีตก็ได้ครับ เอ้ยคนคนที่เนี่ยครับ เข้าในมีตได้
ฝากหน่อยได้ไหมลูก
เข้ามีตเข้ามี
เข้ามี
ก็คือว่าให้คนที่อยู่ที่นี่เข้ามีตแล้วครูก็ไม่ต้องเปิดโปรเจคเตอร์ครับ
ไม่ อ๋อ ในห้องก็คือทุกคนเข้ามีกันหมดเลย อ่ะโอเค อย่างนั้นได้ค่ะ งั้นคุณครูไม่เสียบกับจอโปรเจคเตอร์นะ ขออนุญาตนะคะ คือ อ่ะได้ได้ได้ เอาแค่ว่าเอาอาขยานกฎอาขยานเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรกับการเรียนในวิชาหน้าที่พลเมืองในเรื่องของการใช้สุขภาพอย่างรับผิดชอบ เพราะว่าในที่นี้นะคะคำว่าอย่างรับผิดชอบมันก็คือสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องรับผิดชอบด้วยดี จะต้องรู้จักหน้าที่ จะต้องรู้จักสิ่งที่พึงปฏิบัติฉะนั้นกฎอาขยานสิบสองค่านิยมหลักสิบสองประการเนี่ยก็เช่นกันนะคะค่านิยมหลักสิบสองประการก็คือในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ทุกคนเนี่ยพึงรู้พึงปฏิบัติควรปฏิบัตินะคะ ค่ะ นะคะและที่สำคัญเหมือนเป็นพื้นฐานเป็นเป็นพื้นฐานของชีวิตประจำวัน เช่นกตัญญูความกตัญญูทุกคนมีไหมคะมีนะคะกตัญญูต่อผู้มีพระคุณกตัญญูต่อพ่อแม่นะคะใฝ่เล่าเรียนมีไหมคะมี รักษาวินัยกฎหมายมีไหมคะสิบสองข้อนี้ทุกคนล้วนแล้วแต่มีอยู่ในพื้นฐานของการดำเนินชีวิตประจำวัน ขอเอาไปยกตัวอย่าง
อย่ามากดดัน
เราเขาบอกเขาไม่ให้เรารวมกันไม่ใช่เหรอ
อย่ามากดตอนที่กูกำลังจะเริ่มแบบ
ไม่รวมไม่ได้รวมไม่ได้รวม
เปลี่ยนเป็นล้อเลี้ยวปึ้งกูก็แบบ
เราแยกกันเราแยกกันเออ
ไอชิปออก ตัวเมตาลอเรียตัวเมตา
เขาบอกว่า เขาบอกว่าถ้าเขา
แม่กูกินน้ำก่อน
โอ้โหคิวเลน บอกเราได้นะว่าให้ออกอะไรอะ
นั่งพื้นก็ได้
เอาเปิดแมปเหรอ
บอกให้ออกโล่ไง บอกให้ออกโล่
มันมีไอ้ตอนออกไปเราอย่างวันที่ตอนนั้นเราเล่นแล้ว
ต้องเปิดแมปเปิดแมป
แล้วเราอ่ะไม่ได้ออกโล่แล้วคือ
คนด่า
คนที่ไปด้วยเขาก็คนที่กดเน็ตมาเขาบอกออกโล่ออกโล่กูแบบ
โล่อะไรวะ
โลนไหน
ออกโลโลออกล็อกชิวแม่งเลยเออไม่ออกโลออกล็อกชิวแม่งเลย
ออก มีตั้งหลายโล่ไหนจะมีไหนจะมี
ไหนจะโล่ป้องกันไหนจะโล่พลังคนแบบโล่อะไร
เจอนนท์ซ่าซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด
เออ
ไอแพ้เนี่ย
เออ
ดูดิครับผมก็จะตึงๆหน่อยอยู่ไลคอนคนเดียว
แล้วทำไมมันหน้าฉันคนเดียวเลยล่ะ
แย่ว่ะ
อ่ะแต่เข้ามาด้วย โอเคไม่เป็นไรหรอกแค่อะไร
ไอ้พวกแรง
อะไรอ่ะก็คนมันกดโซโล่ขึ้นคอนได้อะ
เออ
ไม่ต้องพึ่งใคร
เปิดแมป
เฮ้ย มึงเล่นมึงมึงมึงเล่นโลสถานการณ์เล่นเรื่องคอนมีแว่นกรองแสงดีๆหรือยัง
นี่ไงเอาตัด
ออฟตัส
ไม่ได้เอาแว่นมาไง
เปิดแต่กูเปิดแต่ที่
ใช่ออฟตัสซีโร่เขามีเรติน่าเอ็กแอมเบอร์ใช้กรองแสงสีฟ้า
อันนี้เขาจ่ายวะ
ไม่จ่าย
ไม่จ่ายจ่าย
กูก็ไม่เคยใช้ด้วย
ไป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  จะโชว์เทพจะโชว์เทพ
ไหนไหนว่าไอ้ไอ้ไอ้
นาแค่
ครึ่งหนึ่งเอสี่สาม
สามสไลด์เนาะถ้านักเรียนมองไม่ชัดนะคะ สามารถดู ในหนังสือของเราได้ ในหนังสือของเราเรามีหนังสือแล้วนะคะทุกคน ก่อนอื่นเราทบทวนกันก่อน 你们一起读ค่ะนักเรียนอ่านพร้อมกัน
จ้าหลีจ้า
อะไรนะ อะไรกับสีเหลืองลูก
จ้าหลีโบเตอร์เกียวสี่
ค่ะ在李国的教室ใช่ไหมแปลว่าอะไรนะ ที่อยู่ที่ไหนลูก
ห้องเรียนของ
ใช่ที่ห้อง ห้องเรียนของ李国นะคะต่อมามีคำพูดว่ายังไงลูก
ไหนดิ
ว่าไปตรงนู้นดีกว่า
มาเข้าตรงไป
จะไปซื้อของที่ห้าง
ตรงนู้นไหม
ฮะ
ตอนแรกมีอยู่หมื่นหนึ่งไปถึงห้าง
เพื่อสามวัน
ตกเหลือสามพัน
ไม่มันหุ้นหุ้นมันเหรอ ไปกินนู่น
มันเป็นน้ำที่ไม่สะอาด
อะไรนะครับ อะไรนะครับทำไมครับ
ไอสัตว์ไม่เอา
เร็วเร็ว
คุณเคยสงสัยไหมครับเออคุณเคยรู้สึกไหมครับว่าน้ำดื่มที่บ้านของคุณอ่ะมันไม่ค่อยสะอาด
อ่ะไม่ไม่ไม่ครับ
ไอ้ ขายเครื่องกรองน้ำ
ตัดมุกตัดมุก
ก็บอกเลยถ้าถ้าแบบเซลล์ขายเครื่องกรองน้ำก็ถือถือถือแบบถือเป็นแผ่นเลยนะถือเป็นอะไรนะ
โบชัวโบชัว
เออโบชัวถือว่าโบชัวตบหัว
อารมณ์แบบชาวบ้านเขาจะขายเครื่องกรองน้ำมึงไม่เล่นมุกกับเขาก็โดนแบบใบโบชัวโบหน้าโบหน้าไปเรียบร้อยหัวแตก
ขายเครื่องกรองแล้วมึงคุย
มันหนีอ่ะอะไรวะ
ก็นนอัดเลย มึงอัดมันอัดอัด มันอัดมัน
ถ่ายมึงอ่ะ
โอ้ยโอ้ยนอน สิว
นนเครื่องปริ้นมึงมีแต่กุ้ง
ทำไมวะ
หมึกหมด
เดี๋ยว ลิกโลไม่หยุดเลยอ่ะ เออ
สภาพเนี่ยแสดงว่าเนี่ยมันเป็นคนบ้าหาวาร์ปนะหาวาร์ปไม่เจอ เรื่องตัวทุกข์ทรมานกับการโดนลิกโล เพราะหาวาร์ปไม่เจอ
ติดให้มันได้แบบเนี้ย
เออโอเคได้
ดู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 คนเราติด
ติดให้มันสวย
จะบ่น
ก็ดูนนติด
มึงไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
ๆไม่เดี๋ยวเราช่วยทำดีกว่า เนี่ยทำตัวให้เป็นประโยชน์
ไม่มีเลยปะ
ถ้ากูติดไม่มีเล็บเหรอว้าว
พี่แต่กล้องนนดูขาวมากเลยอ่ะ
ต้องต้องไปยืนไกลๆมันจะดำมาก
ไม่ดำเลย
ไม่ตอนนั้นมันไม่มีไฟข้างหน้าไม่ได้เปิดที่มันมันไอ้นี่ไฟข้างหน้า
ไม่นะ ได้แล้ว
ถ้าใครอยู่ทางบ้านแคปเองนะ เพราะว่าวันนี้ครูจะทำหน้าจอให้มันใหญ่ขึ้น
full screen
ครูว่าทำได้แค่นี้
มันในแบบกดแบบสปอตไลท์ได้อะ
มีได้ไหมอ่ะ
ได้ ได้อยู่ได้อยู่
ได้เนาะแบบนี้แล้วกันเนาะ ข้อหนึ่งก็จะฟูใหญ่โตมโหฬารประมาณนี้นะทุกคนนะทางบ้านก็คือประมาณนี้นะดังนั้นคนที่อยู่ที่บ้านแคปด้วยแคปแล้วก็ส่งให้เพื่อนนะแต่ถ้าใครไม่แคปก็ไม่มีก็คือไม่รู้แล้วนะว่า จะไปหาจากที่ไหนเพราะว่าครูไม่ได้แคปให้เพราะว่าครูไม่ได้แคปให้มีผมแคปเองนะ
แคปลงกลุ่ม
แคปลงกลุ่มเลย
น้ำจืดจระเข้น้ำเค็ม
อนาคอนดา
อะไรนะ
อนาคอนดา พี่นกพิราบ
พิราบน่าจะเป็นสัตว์ขึ้นชื่อของจังหวัดนครปฐมหรือเปล่า
เนี่ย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 
เยอะมากๆนะครับ
หน้าองค์พระ
ครูเดินมาเซ็นชื่อก็อาบน้ำมาอย่างเรียบร้อย
น้ำยีราฟ
ปึ๊บปึ๊บจะมาเซ็นชื่อที่ตึกหนึ่งเดินปึ๊บแปด
นี่ที่หน้ามันสำคัญ
ตึกเราเนี่ยปึ๊บเดินเดินปึ๊บกำลังจะไปเซ็นชื่ออ้าวแปดแต่ว่ายังไงก็ต้องเซ็นชื่อก่อนแปดโมงตรง มันก็เลยต้องฝ่าฝูงชนที่แบบใกล้ๆแปดโมงเนี่ยคนมันจะเยอะใช่ป่ะแล้วครูเขาจะมาสายๆกันใช่ไหมมาแบบประมาณก่อนแปดโมงเนาะก็มาแห่กันมาปุ๊บ มาต่อคิวเออคีโนก็อยู่บนหัวชื่อก็ต้องเซ็นก็ต้องไปต่อคิวเซ็นชื่อของเขานะครับเออก็ต้องก็ต้องกลับไปอาบน้ำซักผ้านะครับไม่ใช่เรื่องหรอต้องไปอาบน้ำซักผ้า
ภาษาอังกฤษล้วนเลยฮะ อ่าต่อนะ ภาษาจีน ปีที่แล้วการแข่งขันสูงมาก เด็กสมัคร สองร้อย กว่าคนฮะ แผนเดียวนะ แล้วก็คนที่ตกเพราะเลือกแผนจีนเยอะมากครับ รับแค่ สี่สิบ คน คนสมัคร สองร้อยไอ้สัตว์มันจะได้ไหมล่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วมันก็ถือว่าเสียสิทธิ์เป็นหนึ่งแผน แล้วพวกเรามีสิทธิ์เลือกแผนได้แค่สองแผนนะฮะ
กูอยู่ที่ Discord ทั้งวันเลย กูอยู่ Discord เดียวพวกมันนะ ไม่ไม่ได้เข้าเซิร์ฟเลย
ไป เมื่อกี้ว่าไงนะ
อัลเบิร์ตไอจะตายเพราะเป็นมะเร็ง
มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
ไม่มี
เอาเบิร์ดอะไรนะ
ไอจะตายไง
ไหนไหนไหน
เนี่ยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ใช่
ไอ้เปรตที่ทำให้พวกกูต้องเรียนจนถึงทุกวันนี้
โอเคกูได้ละ
ไอสัตว์ถ้าไม่มีถ้าไม่มีเขาพวกมึงก็ไม่ได้เล่นโทรศัพท์
จริง
ช่างแม่งสิ
ไป
สมัยนั้นมันก็คงจะเป็นลิงที่กำลังนั่งเอาหัวมาโขกกับมะพร้าว
อุกะอุกะ เพราะว่าเมื่อกี้เจออะไรนะ
มึงเห็นมึงเห็นถังขยะได้ไหม
อ่า
เนี่ยถังขยะอันตรายนะ
อ่ะในนี้มีอะไร
น้ำแข็งไอสัตว์น้ำแข็งกัมมันตภาพรังสี
เขาไม่รู้หรอว่าน้ำแข็งผสมกับเหล้ามันอันตรายอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันไม่มันไม่ได้อันตรายที่น้ำแข็ง
อันตรายที่อะไร
มันอันตรายที่หลอด
ฮะ
ไม่ใช่
หนักกว่าเดิมอีก
อยากกลับบ้านนั่งเล่นกัน เอามาได้ คน ซ่อมมาสักนิด
กดละ เรากดละ
น้ำแข็งที่อะไร
น้ำตาลเออน้ำตาลอีดีน่าน้ำตาล
มึงต้องแกะเลยไอเวนเนี่ย
มึงหยิบออกมา
ไอเฮียเนี่ยแกะเลย
อย่าตุกติกอย่าตุกติกอย่าตุกติก
แต่
นนท์บอกไอ้สัตว์
โอ้ยแกะเอาออกมาก็ล่อไปห้านาทีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเราต้องมาดูในระยะชิดประชิดพ่ออย่างนั้นมึงต้องดูให้มันเห็นอย่างนี้ดิเออไม่ต้องมาถ่ายแบบ
อ้าว my god เฮ้ยทำไมมึงไม่วางไว้กับพื้นน่ะต้องวางไว้กับพื้นดิ ให้ให้มึงแบบ เออ
สุดยอดเลยแทงไม่เข้า
นั่นแหละบอก
แทงไม่เข้า
เอามุมก่อน
ก็ต้องแผลบๆนะเพื่อนแผลบๆอ่ะแผลบๆเฮ้ยพระเอกทำมาแล้วทำเลยเจ้ากู
แน่ใจเหรอ
เห็นไหมเขาบอกว่าจะอ้วกเลยอ่ะมึงเข้าใจไหมทุเรศโอ้
มึงพูดได้มันแผลบๆไอ้สัส
This is สภาพหลังจาก
เอาเป็นว่าหักกินอ่ะดี
แม่แม่
หากกินอ่ะดีแล้ว อย่าไปทำตามในหนังเลย ไม่ใช่ไง ไม่ใช่เป็นไง
น้ำตาลไม่มา
ไม่อร่อยเลย
เรากินอันนี้ดีกว่า
เอฟเฟกต์ถ่ายมาทำไมนะเอฟเฟกต์อ่ะเห็นไหมเนี่ย
เปลืองแอลกอฮอล์ อ่ะ
กูกินดาโกน่า
ไม่ไม่ไม่ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่ไหม นี่ต้อง เกลียดผัก อืมไม่ใช่ใส่มือ
นนขอรอดหน่อย
อืม
เป็นไงบ้าง
ยังไม่อร่อยขออีก
รู้สึกไงครับที่คุณกินกระปูปลาหมึก
อะไรนะอวัยวะเพศ
มันใช่แบบว่าจำไม่ได้ว่าส่วนมันคือส่วนอะไรวะ
อวัยวะเพศ
คืออะไรมันคืออะไร มันคือไข่ปลาหมึก
ไอ้เหี้ยเหมือนปลาเค็ม
มันก็ต้องมีความเค็มมันเป็นอาหารทะเลนะ
เออมันเป็นอาหารทะเล
ทะเลที่มีทำการทอด
อืม